สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับโปรแกรม SketchUp 2024 โปรแกรมออกแบบบ้านและงาน 3 มิตินะครับ วันนี้คุณครูจะพามาออกแบบ ตู้ เลื่อนนะครับ ตู้เลื่อนที่สามารถเลื่อนเปิดประตูได้นะครับ ดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ อันนี้คือ เมื่อคลิกแล้วมันจะสามารถเลื่อนได้นะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะครับ ขั้นตอนของการสร้างตู้นะครับ เราจะสร้างที่พื้นก่อนนะครับ เราจะกำหนดขนาดไว้ที่ 180 นะครับ พิมพ์ 180 แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วย 50 เซนนะครับ ก็คือความกว้าง 50 ความยาว 180 นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เครื่องมือ Push Pull นะครับ ดึงและดันและดึงนะครับ เราจะดึงขึ้นไปนะครับ สูง 120 นะครับ พิมพ์ 120 แล้วก็กด Enter นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เครื่องมือ Offset นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะทำการ ชดเชยเข้ามานะครับ ฝั่งละ 2 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็กดที่มุมด้านข้างแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ พิมพ์เลข 2 นะครับ แล้วกด Enter เพื่อให้ง่ายต่อการ กำหนดค่านะครับ หลังจากนั้นก็เราจะ ทำการดึงส่วนตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านในนะครับ เราก็ไปที่คำสั่ง Push Pull นะครับ Push เข้าไปนะครับ อยู่ที่ 10 นะครับ เราก็พิมพ์เลข 10 แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการทำชั้นทำการวัดระยะนะครับ เพื่อกำหนดชั้นของเรานะครับ ความสูงอยู่ที่ 120 นะครับ เราลบขอบบนออก 2 ลบขอบล่างออก 2 นะครับ แล้วก็เราก็จะมากำหนดเส้น 2 เส้นตรงกลางออกอีกไปอีก 2 เส้นนะครับ รวมแล้วก็เป็น 8 เซนติเมตร ก็จะเหลือจาก 120 ก็จะเหลือ 112 นะครับ แล้วก็เอา 112 นั้น มาหาร 3 นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 37.33 นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Tape Measure Tool นะครับ ในการวัด วิธีวัดนะครับ ก็คือให้ซูมเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปวัดเส้นข้างในนะครับ ดึงลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ 37.33 กด Enter นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้เราก็จะกำหนดค่าอยู่ที่ 2 นะครับ กด Enter นะครับ พิมพ์เลข 2 กด Enter แล้วก็ดึงลงมาอีกนะครับ 37.33 พิมพ์ 37.33 กด Enter นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็กำหนดเป็น 2 นะครับ พิมพ์เลข 2 กด Enter นะครับ เราก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นก็ไปที่เครื่องมือลายนะครับ หรือว่าดินสอในการขีดนะครับ แล้วก็ ขีดใหม่นะครับ ทำการขีดเส้นให้ครบทั้ง 4 เส้นที่เราได้วาดไว้นะครับ ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการตรงนี้นะครับ พุทคูเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็ทำการดันถอยหลังนะครับ ดันให้อย่าให้ทะลุนะครับ พิมพ์ไป 38 กด enter นะครับ 38 กด enter ทั้ง 3 อันนะครับ 38 กด enter มันก็จะไม่ทะลุไปที่หลังข้างหลังนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้กลับไปที่ลูกศรนะครับ triple click คลิกขวานะครับ แล้วก็กด make group ทำการรวมกลุ่มกันไว้ก่อนนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการวาดประตูด้านหน้านะครับ ประตูที่เราวาดนั้นนะครับ เราจะต้องทำการวัดด้านข้างเข้าไปก่อนนะครับ ไปที่ตลับเมตรนะครับ หรือว่า tape measure tool นะครับ ดึงเข้าไปจากเส้นนี้นะครับ ดึงเข้าไป 10 เซนแล้วก็ดึงกลับออกมาอีกนะครับ ดึงให้เป็นเส้นสีเขียวๆขึ้นนะครับ ดึงกลับออกมาแล้วก็พิมพ์นะครับ C Enter นะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ในการวาดสี่เหลี่ยมเข้ามานะครับ วาดสี่เหลี่ยมตามเส้นที่เราได้ทำการลากไว้นะครับ แบบนี้โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงออกมานะครับ ไปที่พุทคูนะครับ ดึงออกมาทั้งหมดนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของ 176 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 88 ก็พิมพ์ 88 แล้วกด enter นะครับ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งพอดี ที่มันเหลือ 176 เพราะว่าเราทำไว้ 180 ลบด้านข้างออกฝั่งละ 2 เซนนะครับ ก็จะเหลือ 176 เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการทำตรงนี้นะครับ เป็นที่จับการดึงนะครับ ใช้ตลับเมตรนะครับ วัดออกมาจากด้านข้างนะครับ ตรงนี้วัดออกมาทั้งหมด 10 เซนติเมตรนะครับ พิมพ์เลข 10 แล้วกด enter ครับ แล้วก็วัดออกมาอีก 1 เซน พิมพ์เลข 1 กด enter นะครับ วัดออกมาอีก 4 เซน พิมพ์เลข 4 กด enter ครับ วัดออกมาอีก 1 เซน พิมพ์เลข 1 กด enter นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวัดจากด้านบนลงมา ตรงนี้นะครับ ดึงลงมานะครับ ดึงลงมาอยู่ที่ขนาด 54 เซนครับ enter ด้านล่างนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ วัดขึ้นไป วัดขึ้นไปนะครับ 54 เช่นเดียวกันนะครับ enter เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการ ตัวนี้นะครับ ดึงลงมาอีก 1 เซนกด enter นะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันครับ ดึงขึ้น 1 เซนกด enter ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ วาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปด้านในนะครับ เส้นด้านในที่มันตัดกันที่เราได้วาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ใช้เครื่องมือพุทพูเหมือนเดิมนะครับ ดึงกลับหลัง 3.5 นะครับ ดึงให้มันกลับหลังนะครับ 3.5 ความหนาของเราเป็น 4 เซนนะครับ ความหนาของประตู 4 เซน แต่เราดึงกลับหลังไป 3.5 เพื่อไม่ให้มันทะลุนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่เครื่องมือ select นะครับ ที่เพิ่นคลิกที่ประตูเช่นเดิมนะครับ 1 2 3 แล้วก็คลิกขวาครับ make group ครับ โอเค ก็จะรวมกันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำการวาดตรงนี้ขึ้นมานะครับ วาดขึ้นมาให้มันทับ ตูตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการ offset นะครับ ไปที่เครื่องมือ offset นะครับ ดึงกลับถอย ดึงเข้ามานะครับ จนมาถึงเส้นที่เราได้ ทำการพุทพูเข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่ทำนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะ แยกได้นะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ตัวประตูก็ส่วนตัวประตูตัว รูที่เราเอาไว้ดึงก็ส่วนรูที่เราไว้ดึงนะครับ เราก็ทำการใช้เครื่องมือพุทพูนะครับ พุทถอยหลังลงไป 3.5 แล้วก็พุทเดินหน้าขึ้นมา พูเดินหน้าขึ้นมานะครับ เป็น 1 เซน กด enter นะครับ เวลาที่คุณครูพูดเลขนะครับ ก็คือหมายถึงการที่เรานั้นใช้คำสั่งโดยการพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการกรุ๊ปตัวนี้นะครับ ตัวที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่นี้นะครับ make group เลยนะครับ ที่เบิ้ลคลิกแล้วก็คลิกขวา make group ครับ ทีนี้เราจะทำการรวมระหว่างประตูกับหูจับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ประตู1ครั้ง แล้วก็กดชิปที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็กดเลือกหูจับ1ครั้ง แล้วก็ค่อยคลิกขวานะครับ make group ครับ ก็จะได้รวมกันแล้วเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำการแยกออกมานะครับก๊อปออกมาอีก1ชิ้นเพื่อที่จะไม่ต้องมาสร้างใหม่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ไปที่เครื่องมือนี้ครับ move นะครับ ก็คือย้ายนั่นเอง แล้วก็นี่นะครับหันมามุมนี้ เอาเมาส์ชี้ไปที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กด Ctrl 1ครั้งให้ขึ้นเครื่องหมายบวก แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ให้ขึ้นเส้นสีเขียว จนมันมาบรรจบกันนะครับ สังเกตดูมุมขวาล่างมันจะขึ้นเป็น 4.02 กับ 4m แสดงว่าดึงออกมา 4 เซนถูกต้องนะครับ ถูกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ move ออกไปด้านข้างนี้นะครับ move ออกไปอีก ก็คือขนาด กดไปที่ move นะครับ แต่ไม่ต้องกด Ctrl แล้วนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาเลย 88 เซนนะครับ สังเกตดูมุมขวา ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้ประตูมันยังอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่นะครับ เวลาดึงเราจะดึง เราต้องเปลี่ยนฝั่งมานะครับ แล้วก็คลิกไปที่ประตู1ครั้ง แล้วก็ไปที่เครื่องมือนี้ครับ เป็นเครื่องมือ flip นะครับ หรือกลับด้านนั่นเองนะครับ เมื่อกด flip แล้วก็กดไปที่สีแดงนะครับ เราจะ flip ฝั่งนี้กลับด้านฝั่งนี้นะครับ ก็จะคลิก1ครั้งมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับประตูสองข้างแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำให้ประตูตัวนี้นะครับ มันเลื่อนได้นะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ มันโปรแกรมที่เขาตั้งมามันจะไม่มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวที่เอาเมาส์ชี้นี้นะครับ เราต้องไปเปิดให้มันมีเครื่องมือนี้นะครับ โดยไปที่ View นะครับ แล้วก็ไปที่ Toolbar นะครับ หาตัวนี้นะครับ Dynamic Component นะครับ กดติ๊กให้มีเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ โค้ดนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตลบเส้นต่างๆออกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนจากกรุ๊ปตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น component แทนนะครับ ก็คลิกไปที่ประตูแล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก make component ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น ประตูซ้ายนะครับ พิมพ์เปลี่ยนเลยนะครับ ประตู ซ้าย นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ component นี้ component นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นประตู ขวา นะครับ โอเค แล้วก็จะได้ทั้งสองอันนี้จะเป็นชื่อใหม่แล้วนะครับ ชื่อประตูซ้ายกับประตูขวา แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้ครับ เครื่องมือที่เราเพิ่งไปเอามานะครับ component attributes นะครับ เราคลิกประตูซ้ายแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าประตูซ้ายเห็นไหมครับ แล้วก็ add เข้าไปนะครับ เราทำอยู่เส้น เราจะให้มันสไลด์ผ่านทางเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือแกน x นั่นเอง แล้วก็ เอาเมาส์ชี้ดูก็ได้ถ้าเราสับสนนะครับ ว่าเราอยากให้มันดันไปฝั่งไหนนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันเมื่อเราชี้ที่แกน x มันก็จะมีลูกศรให้ขึ้นมานะครับ y z อย่างนี้นะครับ ยกขึ้น y ก็คือถอยหลัง x ก็คือไปทางขวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคแล้วก็เลือกมานะครับ ตอนนี้ประตูของเราอยู่ห่างจากเส้นตรงกลางนี้ 2 เซนมันก็เลยขึ้นเป็น 2 cm ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราอยากที่จะให้มันเคลื่อนมาฝั่งนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องไปกำหนดค่านะครับ โดยไปที่ตัวนี้ครับ บวกเข้ามาก็คือ add นะครับ add attribute นะครับ บวกเข้ามา เลื่อนลงมาหาคำว่า on click นะครับ คือคลิกแล้วให้มันเลื่อน ก็ต้องมาที่ on click ตัวนี้นะครับ บวกเข้ามา เมื่อบวกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน หนึ่งครั้ง ด้านบน แล้วก็มาเลื่อน ลงมานะครับ จนมาเจอคำว่า on click function นะครับ แล้วก็มาเลือก animate ตัวนี้นะครับ คลิกลงมาเลย แล้วก็ มาคลิกให้มันมีเมาส์กระพริบตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเคอร์เซอร์กระพริบตรงนี้ แล้วก็กด insert นะครับ ทีนี้เราเปลี่ยน attribute ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น x นะครับ ก็คือเราจะทำงานกับแกน x นั่นเอง พิมพ์ x ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ ที่อยู่ปัจจุบันของเขานะครับ เขาอยู่ตอนนี้เขาอยู่ที่ ห่างจากเส้นนั้น ห่างจากเส้นตรงกลางนะครับ2เซนก็พิมพ์ลงไปว่าเขาอยู่ตรง ที่เดิมของเขาคือ2เซนแล้วเราอยากให้เขาเลื่อนออกมาเท่าไหร่ เราก็มากำหนดค่านะครับ ในที่นี้นะครับจะเลื่อนออกมาจนมาชนประตูจนมาชนตรงที่เปิดตรงนี้พอดีนะครับ เวลาเลื่อน เราก็ ลองดูก่อนนะครับ สมมติว่าคุณครูเอาไป 70 นะครับ แบบนี้นะครับ กด enter ดู แล้วก็ไปกด รูปมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดู สวยหรือยัง ถ้าสวยแล้วก็โอเค ถ้าอยากให้มันขยับเข้ามาอีกก็เปลี่ยนตัวเลข เพิ่มตัวเลขเข้ามานะครับ 74 นะสมมุตินะครับ ซึบโอเค ชนพอดีอย่างนี้นะครับ ก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะเอาค่าประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดปิดไปเลยครับ ทีนี้ฝั่งนี้เราก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็ กลับไปที่เมาส์นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ แล้วก็ไปที่เดิมครับ ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นประตูขวา ทีนี้เราก็กดบวกตรงนี้ครับ บวก attribute เข้ามา แล้วก็เลือกเป็นแกน x เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ที่อยู่ของเขานะครับ อยู่ที่ 178 เซนติเมตร เราจะทำให้เขากลับมาหาจนจุดกึ่งกลางนะครับ เราก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับ on click ครับ add เข้ามา แล้วก็มาที่ on click นะครับ แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันนะครับ เลือกตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหา ตัวเดิมที่มีชื่อว่า on click นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ แล้วมาเลือก animate เสร็จแล้วก็คลิกให้มีเมาส์กระพริบ แล้วก็กด insert นะครับ เหมือนเดิมครับ เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ attribute ตรงนี้ให้กลายเป็น x นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นค่าที่เขาอยู่ตอนนี้เขาอยู่ที่ 178 นะครับ แล้วเราก็ ลบที่เหลือออกนะครับ ให้เหลือเฉพาะวงเล็บปิด แล้วก็เครื่องหมายคอมมานะครับ ทีนี้เราอยากให้มันย้อนกลับไปนะครับ เราก็เอา 178 ลบนะครับ ลบออกนะ ลบออก ประมาณ ให้เหลือ 100 ลองดูนะครับ แล้วกดเล่นดู อันนี้มันทับนะครับ แสดงว่า เราเอาไปไกลเกินนะครับ เราก็เพิ่มมันมาเป็น ลองเพิ่มดูนะครับ โอเค อันนี้ มันยังไม่มาชิดตรงนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ได้นะครับ 110 เยอะไปก็เปลี่ยนเป็น 108 สมมุตินะครับ กดเล่นดูนะครับ เอาจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ยังห่างอยู่นิดนึง เปลี่ยนเป็น 106 ได้ไหม โอเค อันนี้ พอดีนะครับ ไม่ได้ทับนะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับประตูของเรานะครับ เราก็สามารถเลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้เลยทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาใส่สีใส่อะไรตามที่เรา ต้องการได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ